มันมีโฆษณาแบบหนึ่งนะพี่ดูคือเป็นเรื่องของการแบบเน้นการเสียดสี
ครับ
ซึ่งคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยเราก็เห็นว่าเออก็ชอบเข้าไปดูเข้าไปแบบเหมือนกับมีส่วนร่วมกับไอ้ไอ้ไอ้การเสียดสีแบบนี้หรือโฆษณาแบบนี้ทุกวันนี้เวลาเราทำ
อืม
ad กันใช่ไหมฮะส่วนใหญ่ออนไลน์ก็ต้องพูดจริงๆว่ามันมามันมาแรงแต่มันไม่ใช่แค่เรื่องของว่าคนเห็นเห็นแบรนด์เราเท่านั้นแต่สิ่งที่เราสนใจมากกว่านั้นเขาเรียกว่า
อืม
engagement
ท่านผู้ชมครับ Life Hacks ในตอนนี้เป็นภาคสองต่อจากตอนที่แล้วนะครับ ตอนที่แล้วเราได้นำเสนอเรื่องราวของ Humor Marketing การตลาดในเชิงตลกขบขัน วันนี้เป็น Humor Marketing ภาคสอง และลึกไปในเชิงขบขันแบบเสียดสี จะเป็นอย่างไรยังคงคุยกับดร.บุญยิ่ง คงอาชาภัทรนะครับหัวหน้าสาขาการตลาดวิทยาลัยการจัดการมหาวิทยาลัยมหิดลครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราได้รู้จักไปแล้วว่า Humor Marketing เป็นเป็นเทรนด์ที่กำลังนิยม เราจะเห็นได้ว่ามันถูกซ่อนอยู่ในโรงเรียน
ครับ
ซ่อนอยู่ในการ ยูทูบเบอร์ต่างๆ ซ่อนอยู่ในวิธีการสอน
ครับผม
คราวนี้มันจะต่างกันยังไงครับ เสียดสีกับแบบธรรมดา
คือในส่วนของ Humor Marketing ภาพใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของคำขันโดยรวมซึ่งอันนั้นอาจจะเป็นการเล่นภาพตลกคำเล่นคำเล่นอะไรไป
อ่า อ่า อ่า
แต่มันมีโฆษณาแบบหนึ่งนะพี่ดูคือเป็นเรื่องของการแบบเน้นการเสียดสี
ครับ
ซึ่งคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยเราก็เห็นว่าเออก็ชอบเข้าไปดูเข้าไปแบบเหมือนกับมีส่วนร่วมกับไอ้ไอ้ไอ้การเสียดสีแบบนี้หรือโฆษณาแบบนี้
อืม อืม
แต่ในขณะเดียวกันมันก็เกิดคำถามเหมือนกันว่า เอ๊ะมัน work จริงๆหรือเปล่าเพราะว่าอันอันนี้ก็เป็นประเด็นที่เราสงสัยแล้วอันนี้นำมาสู่งานวิจัยของเราในเรื่องของ
อืม
Marketing ที่เราพูดถึงเรื่องของการตลาดเสียดสีว่า
อืม
เอาจริงๆมัน work หรือเปล่าอันนี้เลยเป็นเป็นคำถาม
เสียดสีมันรวมหมดไหมแซวประชดประชันล้อเลียน
อ่ามันมันมีหลายแบบ
มันมันมันคือคำรวมของสิ่งนี้ไหม
ใช่ครับจะจิกกัดแซะ อะไรแบบประมาณเนี้ยได้หมดเลยเสียดสีเอ่อ
ฝรั่งใช้คำว่า satire เหรอ
sarcasm
sarcasm อ่า
sarcasm คือในงานวิจัยเราเนี่ยเราก็ grouping จริงๆต้องบอกว่าในต่างประเทศโอ้โหมีวิธีการเสียดสีแบบสารพัดแบบเลยรวมทั้งรูปแบบการนำเสมอด้วยแต่ว่าเราแบ่งในงานวิจัยออกมาเนี่ยเราแบ่งเป็นสี่แบบ
ครับ ครับ
สี่แบบเนี่ยก็จะเป็นเสียดสีสังคมเอาภาพใหญ่ก่อน
อืม อืม
สองก็คือเสียดสีที่เราเห็นอีกประมาณหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของเสียดสีคู่แข่ง คือเนี่ยเราแข่งกันสองแบรนด์เนี่ยแซะคุณบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเอาภาพอะไรหรือจุดต่างๆของคู่แข่งขันมามาแซะ
อืม อืมอืม อืม
อันที่สามเนี่ย มาแซะตัวเองละ คือไม่ต้องไปเล่นใครเล่นตัวเองเนี่ยแหละอ่าคือ
อ่าล้อเลียนตัวเอง
หลายคนบอกว่าเล่นตัวเองเจ็บเจ็บน้อยกว่าแต่ไอการเล่นตัวเองเนี่ยก็ยังแบ่งย่อยออกมาเป็นสองแนวด้วยเป็นแนวที่แบบว่าอันนึงเป็นแนวแบบอวยตัวเองคือพวกนี้คือพวกแบบชมเวอร์
อ่า
ชมแบบโอ้โหแบบดูดูเวอร์ไปกับเหมือนไม่เหมือน
เอาแบบกินแล้วเหาะได้อะไรเงี้ยไปเลยให้ให้เป็นตลกแบบอย่างนั้นไปเลย
อ่าอะไรประมาณนั้นใช่ฮะใช่กับอีกแบบหนึ่งคือเอาแต่ทางลบมาพูด เอาอะไรที่มันเป็นจุดขายจุดดีจุดเด่นที่ชาวบ้านเขาบอกว่าอันนี้คือข้อจุดขายเขาเลยเนี่ยเอาอันนั้นแหละมาเล่น
อ่า
เอออันนี้เป็นจุดที่เราสงสัยที่สุดว่า เล่นแบบนี้ work จริง ๆ หรือเปล่า
ตกลงสี่แบบแบบสังคมเสียดสีสังคม
สังคม
เสียดสีคู่แข่ง
คู่แข่ง
เสียดสีตัวเองและอันสุดท้ายอะไรฮะ
ตัวเอง แล้วก็อวยตัวเอง
เท่าที่ในท้องตลาดที่มีกันอยู่แบบไหนใช้เยอะสุดฮะแล้วรองลงมาเป็นแบบไหนยังไง
ที่ที่จริงต้องบอกว่าแบบภาพกว้างๆเนี่ยเสียดสีสังคม แบบของการอวยตัวเอง อันนี้ใช้กันค่อนข้างเยอะ
อืม
แบบที่เป็นแบบแซะตัวเองหรือเสียดสีตัวเอง อันนี้จะเป็นลักษณะที่เราอาจจะเรียกว่ามัน disruption หน่อยๆ คือเป็นแบบค้านกับสิ่งที่เราเคยเห็นแซวคู่แข่ง
คือข้อเสียคือมันมีอาจจะมีเสี่ยงไปหน่อยที่แซะตัวเองแต่ข้อดีมันอาจจะ
มันมีมันมีความเสี่ยง
impact ว่าคนโอ้โหมันกล้าเล่นเว้ย
อ่าใช่ใช่ซึ่งไอ้นั้นเดี๋ยวในผลวิจัยเนี่ยเดี๋ยวผมจะขยายความต่อให้
เหรอฮะ ครับ
แล้วก็ในแบบของการแบบว่าเสียดสีคู่แข่งเนี่ยก็ก็ต้องบอกว่าเราก็เห็นเหมือนกัน คือคือคนที่เล่นมากๆเนี่ย
เกี่ยวไหมในในในเมืองไทยกติกาเราเยอะกว่าผมผมเห็นผมไปสมมติผมที่อเมริกาผมดูทอดัสเนี่ย
ครับ
น้ำอัดลมน้ำดำสองยี่ห้อนี้ใส่กัน
โอ้สู้กันใช่น้ำอัดลม
ใส่กันยับ
แบรนด์ขนส่งสินค้า คือโฆษณาแบบชนกันหนึ่งต่อหนึ่งได้เลย
อ่า คือ ชนแบบตั้งใจด่าเจ้าเลยซึ่งเมืองไทยมันมีกติกาห้ามอยู่ใช่ไหมหรือยังไง
ใช่ คือ จริง ๆ เราไม่มีกติกา
หรือเขาด้วยวัฒนธรรมเราไม่อยากเปิดศึก
ผมผมว่าเป็นวัฒนธรรม เป็นเป็นความรู้สึกคือคือคนไทยมีความรู้สึกว่าการแบบไปว่าเป็นผู้อ่าใช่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 
อ่า แบรนด์คุณจะกลายเป็นผู้ร้ายถ้าคุณไปไปแซะเขาแรงๆกลายเป็นว่าคุณเป็น
คือคนไทยผมว่ามีใจแบบขี้สงสาร
อ่า
เราเราจะมองคนที่แบบรู้สึกแบบเพลี่ยงพล้ำหรือคนที่กำลังจะล้มว่าเหมือนกับโอ้โหนี่คุณไปไปเล่นเขาหรือแบบ
คุณไปเล่นเขาผมไปผมไปอยู่ฝ่ายนู้นเลย
เออคุณไปเอาจุดของเขาที่เป็นปมของเขาหรือเป็นจุดด้อยเขาแล้วมาขยี้อย่างเงี้ยอันนี้ไม่
อ่า
work แต่แต่ในอเมริกาเนี่ยเขาแข่งกันแบบชนตรงๆ
อ่า
อย่างแบรนด์เบอร์เกอร์คิงเนี่ยบางทีแมคโดนัลล์เปิดตรงข้ามกับเบอร์เกอร์คิงปรากฏว่าเขาปิดร้านไปเอ่ออันนี้ก็ทำป้ายแบบแสดงความเสียใจ แต่แอบซ่อน wording ซ่อน keyword ว่าเป็นชัยชนะของเรา คือคือมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นมุมที่แบบหาโอกาสในการแบบดูเหมือนเหมือนจะดี แต่ก็มีโอกาสในการแซะอีก หรือบางทีเขาก็แบบใช้เล่นคำอย่างเราจะเห็นว่าตัวมาสคอตของแมคโดนัลล์เนี่ยเป็นไอตัวการ์ตูนใช่ไหมเขาก็บอกว่าทำไมเราจะต้องไปกินกับ
อ่า ครับ
clown clown ก็คือตัวตลกในขณะที่เราสามารถจะ
ตัวตลก
dine with the king ก็คือแบบสามารถจะกินกับกับเบอร์เกอร์คิงอ่ะคือเบอร์เกอร์คิงมันมันก็ดูเป็น
<laughs> อ่า
king ฮะราชาเออเนี้ย
อ่า อ่า
คือมันเป็นการเล่นคำเขาเคยใช้ ad อย่างเงี้ยกับการรับสมัครงาน ซึ่งก็โดนคนต่อว่าค่อนข้างเยอะ คือเหมือนกับรู้สึกว่าเหมือนกับไปเหยียดหยามหรือไปดูถูกแบรนด์อันหนึ่งว่าเป็นตัวตลก
อ่า
เราจะเห็นว่าในต่างประเทศอ่ะเล่นแบบนี้เยอะ แต่ในเมืองไทยอย่างที่พี่ดูบอกเลยว่า
ครับ
วัฒนธรรมของคนไทยหรือความรู้สึกของเราเนี่ยถ้าใครขึ้นมาแบบทำอะไรลักษณะ attack แบบว่าดูรุนแรงอ่ะ
อยู่ๆก็ไปกระทืบคนอื่นอย่างเงี้ย
ไปไปกระทืบอย่างเงี้ยไม่ไม่โอเค
คนจะสงสาร
เขาล้มหรือว่าเขามีมีมีปัญหาเนี่ยแล้วเราไปเล่นเขาอย่างเงี้ยอันเนี้ยไม่ค่อยไม่ค่อยโอเค
อีกฝ่าย โอเคแปลว่าไอ้ไอ้แบบแซะคนอื่นเนี่ยน่าจะไม่ค่อย
ไม่ไม่ค่อยได้รับความนิยมใช่ฮะในงานวิจัยเราก็บอกเหมือนกันว่า
ไม่ค่อยเห็นในประเทศเรา
ถ้าถามว่าโฆษณาแบบนี้ทั้งหมดเนี่ยคนชอบกันหมดไหมต้องบอกว่าก็ก็เรียงตามลำดับ generation เลย คนรุ่นใหม่ๆชอบมากหน่อย คนรุ่นที่เป็นแบบผู้ใหญ่มากๆ รุ่นแบบว่าต้องเรียกว่า generation ตอนนี้ประมาณนี้ตอนนี้เราเรียกว่า baby boom ประมาณนี้หรือว่าประมาณว่า Gen X อ่ารุ่นประมาณใกล้ๆเราเนี่ยจะชอบอะไรที่มันเป็นเรื่องของอวยตัวเองมากกว่า
รุ่นรุ่นผมเนี่ย อ่าแถวๆผมเนี่ย
ถึงแม้ว่าเราจะดูแล้วบอกว่ามันดูเว่อร์ๆเนาะอย่างสมมุติเราบอกว่า
มัน conservative เปล่ามันการชมตัวเองมันเป็นสูตรสูตรสำเร็จของโฆษณาตั้งแต่โบราณ
เออใช่แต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 ่มันเหมือนอย่างเงี้ยพี่ดูอย่างโฆษณาอย่างที่บอกว่าพัดลมเงี้ย
อืม
โอ้เย็นเวอร์เย็นจนต้องห่มผ้า
อ่าอะไร
Slurpee กินทีหนาวจนแบบผมเป็นหิมะจนผมตั้งเงี้ย
อ่า อ่าเดินเดินไปกลางแดดหยิบลูกอมอมทีเดียวน้ำตก
เออโอ้เย็นน้ำตกมาใช่อันเนี้ยเวอร์แต่แต่ก็เป็นความเวอร์ที่ให้ความรู้สึกที่แบบ
ตกเลย
เห็นภาพอะว่า
ของเขาดีจัง
นี่คือนี่คือ key selling point ของคุณนะนี่คือจุดขายเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจุดขายคุณคุณดีอย่างเงี้ยเวลาเราไปกินจริงมันอาจจะไม่ได้อะไรขนาดนั้นแต่เราก็ยังรู้สึกว่าก็โอเคเพราะเขาพูดถึงตัวเขาเองในแง่ดี
อ่าอ่าอ่า ฮะ อ่า
ไอ้โฆษณาแบบแซะตัวเองที่เราพูดถึงเนี่ยอย่างน้ำพริกแคบหมูยายน้อยเนี่ยก็ที่เขาเล่นแบบว่าอ่ะแบบอะไรนะดีต่อใจบรรลัยต่อฟัน
ให้น้อย <chuckles>
เอออร่อยเกินร้อยให้น้อยสมชื่อการใช้โฆษณาแบบนี้ที่แซะตัวเองแบบนี้คนที่เป็น generation ผู้ใหญ่มองว่ามันไม่มันไม่น่าทำไอ้ภาพอย่างนี้มัน negative กับตัวเองอย่าไปทำเลยแล้วพานจะทำให้คนสงสัยด้วยว่า
อ่า
เอาจริงๆผลิตภัณฑ์คุณมันไม่ดีจริงหรือเปล่า
อ่า
สมสมมุติว่าเขาบอกอยู่แล้วนะบอกว่ามันแข็งอ่ะเอ่ออะไรนะดีต่อใจบรรลัยต่อฟันปรากฏว่าผมยังไปซื้อมาอีก แล้วถ้ามันแข็งจริงๆนี่ผมก็โทษเขาไม่ได้นะเพราะเพราะว่าก็เขาบอกแล้วไง
ใจมัน คิดไปแล้วว่ามันแข็งหรือเปล่าเออ
เออใช่แล้วเขาอาจจะพูดเล่นหรืออาจจะพูดจริง
เออ
มันอาจจะแข็งจริงก็ได้
ผลวิจัยบอกไหมอาจารย์แบบแบบแซะตัวเองนี่แบบที่ประสบความสำเร็จมีไหม
มาเนี่ยเนี่ยเนี่ย
หรืออย่างยายน้อยเนี่ยทำแล้ว work ไหมหรือยังไง
อ่าอย่างอย่างยายน้อยนี่ต้องบอกอย่างนี้ฮะ ถ้าดูคะแนนเฉลี่ยของคนทุกกลุ่มแบบแซะตัวเองแบบนี้คะแนนต่ำสุดแต่ ถ้าลงไปดูเจาะในกลุ่มของคน Gen Z คนคนรุ่นใหม่เลยวัยรุ่นขึ้นมาถึงประมาณแบบไม่เกินยี่สิบสาม
อืม อืม
ยี่สิบสี่เนี่ย คนกลุ่มนี้ชอบแบบนี้มากที่สุด
อ๋อเหรอ
คือคือกลายเป็นเป็นของฮิต ทุกวันนี้เวลาเราทำ ad กันใช่ไหมฮะส่วนใหญ่ออนไลน์ก็ต้องพูดจริงๆว่ามันมามันมาแรง
อืม
เราทำพวก digital marketing ทำออนไลน์เนี่ยสิ่งที่เราสนใจเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของว่าคนเห็นเห็นแบรนด์เราเท่านั้นแต่สิ่งที่เราสนใจมากกว่านั้นเขาเรียกว่า engagement
ฮะ
คือคือสมมุติว่าพี่ดูโพสต์อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะพี่ดูก็ไม่ใช่แค่คลิกไลค์แล้วเงียบๆมันดูเหงาๆแต่พี่ดูก็อยากให้แบบว่ามีคนมาเม้นหน่อยดิมีคนมาแชร์หน่อย
อ๋อไอ้แบบนี้มันจะได้สิ่งนี้
แล้ว อ่ะมันได้สิ่งนี้ใช่คือคืออย่างสมมุติว่าอย่างที่เมื่อกี้เราบอกว่าอย่างเขาคิด
อ๋อ
keyword ที่เป็นแคปชั่นออกมาประมาณนึง
อ่ามีตัวอย่างไหมอาจารย์
เสร็จแล้วเสร็จแล้วก็มีเนี่ยคนก็มาเขียนเม้นต่อเนี่ยผมเม้นกินชาตินี้อร่อยอีกทีชาติหน้าหรือบางคนบอกว่ากินไม่อ้วนเพราะบ้วนทิ้งหรือบอกว่าน้ำพริกยายน้อยเป็นได้ทุกอย่างยกเว้นอาหาร อะไรอย่างเงี้ยหรือมีแม้กระทั่งว่าเขาไปออกบูธอาหารคนก็ไปทำท่าซื้อเสร็จแล้วก็กินแล้วก็ชักตาย
อ่า
ทำทำท่าชักกระเดวกระเดวอยู่อยู่แนวหน้าบูธเขาเลยแล้วก็ถ่ายเป็นเป็นคลิปแล้วก็เอาไปลงในในโซเชียลมีเดีย
อ่า อ่า
ก็เป็นไวรัลได้วัยรุ่นชอบแล้วแล้วมันไม่ใช่ชอบธรรมดาแค่คลิกไลค์แล้วจบแต่ชอบในระดับ engage คืออยากเล่นด้วยแล้วเราก็จะเห็นคนรีบมามาเม้นแรกๆแล้วก็ต้องหาอะไรที่มันเป็นครีเอทีฟเป็นอะไรที่มันสร้างสรรค์ที่มันดูรู้สึกว่าเดี๋ยวคนพอฉันเม้นนี้แล้วคนจะต้องชอบเจ้าของแบรนด์ก็จะมาโต้ตอบแล้วก็จะเล่นแย่กันไปแย่กันมาคนก็จะมาคลิกไลค์ตรงนี้ซึ่งตรงนี้ทำให้ผลสำเร็จในเชิงของ digital marketing เนี่ยแบบนี้ถือว่ามีมีการมีส่วนร่วมสูงแล้วมันทำให้โพสต์อย่างเงี้ยขยายตัวไปได้เร็ว Facebook นี่มันก็ก็พูดจริงๆนะเขาก็ commercial ประมาณหนึ่งก็คือ ถ้าโพสต์ไหนนิ่งๆเขาก็เฉย ถ้าโพสต์ไหนมันขายดีเขาก็จะวิ่งต่อ
พออาจารย์ พออาจารย์พูดนี่ผมเห็นนึกยูทูบเบอร์หลายท่านเลย
ครับ
ไม่พอจะไม่ต้องมาดู
เออ
ไม่ต้องมาซื้อแต่คนซื้อไม่ต้องมาดูแต่คนดู
ใช่ใช่ ใช่
อันคุณเปลี่ยนช่องไปเลยไม่ต้องมาดูผมผมจะเอาแบบเนี้ย
ใช่ ยิ่งห้าวยิ่งมันยิ่งแบบ
อ๋อมันเป็นมันเป็นกลไกแบบใหม่
คนก็ชอบเพราะรู้สึกว่ามันแปลกแล้วก็มันสะใจ
อืม
แล้วพอพอมันนอกจากเขาจะ engage เองแล้วเนี่ยเขาจะรู้สึกว่ามันขำพอมันขำปุ๊บเนี่ยก็อยากจะแชร์ต่อแชร์ต่อนี่อย่าลืมว่าเวลาเราแชร์ต่อไปเนี่ยคนที่เขาเป็น friend กันเนี่ยก็คือคนอายุเท่าๆกันมันก็ได้กลุ่มเป้าหมายนี้เพิ่มมาอีกก็มีคนคลิกเข้ามาดูแล้วมันก็จะเกิดเป็นโอ้โหพลังบวก
อ๋อ อืม
มันถึงมันถึงเกิดปรากฏการณ์แบบเราเห็นยูทูบเบอร์ฮะ คนไหนดังก็โอ้โหทะลุไปเลยสิบห้าล้าน subscriber เก๋ไก๋สไลเดอร์อย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าถ้าใครน้อยก็โอ้โหกว่าจะเกิดก็ยากแต่ถ้าเกิดคุณแหวกตรงนี้ขึ้นมาได้เนี่ยแล้วคุณทำคอนเทนต์ที่แบบว่าต่อเนื่อง คือคือเราต้องพูดว่า ในเชิงของแบรนด์เนี่ย ถ้าแบรนด์คุณดังจับกระแสนิดเดียวมาเล่นแค่นี้คนก็อาจจะขำ
อืม
อ่ะอย่างสมมุติว่าอย่างพี่พี่ดูเป็นที่รู้จักดีอยู่แล้วพอพี่ดูเล่นมุกอะไรหรือพี่ดูแบบพูดไอ้ในมุมที่มันแบบว่าเออ disrupt จากมุม character ตัวเองนิดนึงอ้าวอย่างสมมติผมไปดูนันเน็กใช่อย่างเงี้ยคนก็รู้สึกเฮ้ยมันว่ะอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยสำหรับแบรนด์ใหญ่ไม่ยาก
เช่นที่พูดกันนั่นเอง อืม
แต่ถ้าแบรนด์เล็กคุณต้องขยันทำการบ้านคุณต้องขยันแบบขยันโพสต์ขยันคิดอาจจะเหนื่อยหน่อยในช่วงแรกๆแต่ว่าพอมันเริ่มติดใจแล้วคนก็จะรู้สึกว่าเออมันแบรนด์นี้มันเป็นอย่างนี้แหละ character เขาสนุกสนานแบบนี้คนชอบแล้วคนก็จะมาติดตาม
ก็แปลว่าแม้ว่าการวิจัยจะบอกว่าการเสียดสีตัวเองเนี่ย
ครับ
คนไม่ค่อยชอบแต่จริงๆคนชอบ
อ่ามัน
ผมผมยังงงว่าคนไม่ค่อยชอบแต่ทำไมเขาได้ engage เขาได้เขาได้ volume ของ viewer เขาได้ทุกอย่าง
เพราะเป็นเพราะเป็นคนรุ่นใหม่
อ่า
เพราะเป็นคนต่าง generation
อ่า
เพราะนั้นถ้าถ้าถามว่าถ้าเราทำสินค้าเนี่ยผมต้องบอกงี้ว่าถ้าทำสินค้าแบบถ้าพี่จะ play safe เอาอวยตัวเองไปก่อน พูดถึงข้อดีแบบเวอร์ๆอ่า
โอเคเห็นเห็นอ่าให้เข้าใจธรรมชาติก่อนถ้าแบบอวยตัวเอง play safe
อันนี้คนส่วนใหญ่รับได้หมด ใช่แต่ถ้าเกิดว่าคุณมี target customer เป็นคนรุ่นใหม่
อืม
คุณมาทำแบบธรรมดาธรรมดาอวยตัวเองก็โอเคอาจจะคลิกไลค์แต่
ดาดดื่น อืม
ไม่ไม่นั้นอ่ะไม่รู้จะต่อยอดยังไงก็คุณก็พูดชมข้อดีคุณไปแล้วจบแล้ว
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าพูดเล่นพูดขยี้พูดแซะอย่างเงี้ย
อืม
คนรุ่นใหม่จะอาจจะรู้สึกแบบอยากจะมีส่วนร่วม
อืม
อยากจะคิดอะไรมามาช่วยเพราะนั้นเนี่ยหลักๆมันเลยเนี่ยในในเชิงการตลาดเราก็บอกว่า กลุ่มเป้าหมายหรือกลุ่มลูกค้าเนี่ยสำคัญ
อืม
เราทำคอนเทนต์แบบนี้ทำ ad แบบนี้ทำสินค้าแบบนี้ให้ใคร ถ้าเราตอบโจทย์ตรงนั้นได้แล้วเรารู้ว่าเออคนแบบกลุ่มนี้เขาชอบแบบนี้เราทำคอนเทนต์แบบนี้เขาก็ชอบแต่ถ้าเกิดเราไปทำผิดทางปุ๊บก็อาจจะอาจจะเป็นความเสี่ยง
โอเคเราได้เห็นธรรมชาติของแต่ละแบบว่าว่าตรงไหนมันดีมันด้อยตรงไหน
ครับครับ
สุดท้ายถ้าใครจะทำแบบแบบแซะตัวเองเนี่ย แบบเพราะแบบอื่นผมเดาว่าพอรู้อยู่แล้ว
อ่าครับ
มีข้อควรระวังไหมครับ
คือในภาพรวมของการเสียดสีการแซะเนี่ยต้องบอกว่า
เดี๋ยวแซะไปแซะมาเขาเชื่อจริงๆว่ากลายเป็นช่วยกันโฆษณาว่าไอ้เจ้านี้ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อาจจะมีส่วนแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็คือคือคนที่เขาเล่นมุมนี้เนี่ยผมว่ามันเป็นการสร้าง relationship
อืม
คือคนเข้ามาในแบรนด์แล้วเขาก็มาเม้นมาแชร์มาโพสต์อะไรบางอย่างเนี่ยอ่านคอนเทนต์แบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะรู้สึกเหมือนกับมีความสนิทกันเป็นเพื่อนกันนะพอเรามีเป็นความสนิทกับเพื่อนแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าถ้าเพื่อนเขาบอกว่าเฮ้ยอุดหนุนมั่งดิ ซื้อมั่งดิแคบหมูเนี่ยหรือน้ำพริกอะไรเงี้ยอ่ะคนก็รู้สึกว่าเออช่วยเพื่อนไม่ใช่แบบขำอย่างเดียวเลยเพื่อนจะตายแล้วเนี่ย
อ๋อ อ่า
ไม่เคยได้ขายของเลยแบบพี่จะเล่นแบบตลกอย่างเดียวอย่างนี้ก็ไม่ได้เพราะนั้นอันเนี้ยผมว่ามันก็เป็นลักษณะที่แบบว่าเออคนก็จะจะช่วยเหลือกัน
อ่า อ่า
ฉะนั้นจริงๆแล้วมันก็ได้แต่ว่าพอสุดท้ายเขาก็จะ convert เข้ามาในตัวสินค้าบ้างเป็นระยะระยะ
อืม
เพื่อให้คนเกิดการซื้อ ครับ
ดูกลุ่มให้ชัดเจนว่าว่า
ใช่ครับ
เป้าหมายของคุณเป็นกลุ่มอายุประมาณไหนเขากำลังชอบแบบไหน
ใช่ ใช่ครับ
นะครับขอบคุณมากครับดร.บุญยิ่งครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ